ข้อ 14 ข้อนี้ เขาบอกว่าอนุภาคเนี่ยมวล2คูณ10ยกกำลังลบ5กิโลเนี่ย มีประจุไฟฟ้าบวก2คูณ10ยกกำลังลบ6คูลอมป์ เมื่อนำไปวางใน สนามไฟฟ้าที่มีทิศตามแนวดิ่ง ปรากฏว่า อนุภาคเนี่ยเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่งใช่ป่ะ ความเร่ง10เซนติเมตรด้วยนะเซนติเมตรต่อวินาทีกำลังสอง จงหาขนาดและ ทิศของสนามไฟฟ้า อ่ะ มาดู มีอนุภาคหนึ่ง มวล2คูณ10ยกกำลังลบ5กิโลกรัม นำไปวางไว้ในสนามไฟฟ้าที่มีทิศตามแนวดิ่ง สนามไฟฟ้าตามแนวดิ่งแต่ว่ามันไม่รู้ว่าขึ้นหรือลงใช่ป่ะ แต่บังเอิญ อนุภาคเนี้ยเคลื่อนที่ลง ด้วยความเร่งเท่ากับ10เซนติเมตรต่อวินาทีกำลังสอง มีสนามไฟฟ้าแต่ยังไม่รู้ทิศว่าขึ้นหรือลง มาดูกันก่อน วิธีวิเคราะห์ง่ายๆ ถ้าเกิดเอาอนุภาคอันใดหนึ่งเนี่ยไปวางไว้เฉยๆตรงไหนก็ตาม แล้วก็ปล่อยลงมาเนี่ยมันจะตกมาด้วยความเร่งค่า g ใช่ป่ะ ค่า g มีค่า10เมตรต่อวินาทีกำลังสอง แต่อันนี้ความเร่งมันปล่อยใช่ป่ะ วางในสนามไฟฟ้ามันเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่ง10เซนติ มันน้อยลงป่ะ น้อยลงเยอะ เยอะด้วย น้อยลงมากเลยแสดงว่ามันต้องมีแรงที่กระทำต่อสนามไฟฟ้าเนี่ย ทำยังไง อันนี้เป็นประจุบวกใช่ป่ะ มันก็ต้องมีแรงดึงขึ้นใช่ไหม เป็นแรงดึงขึ้นแรง F เพื่อที่จะต้านกับแรงโน้มถ่วง เพื่อที่จะให้ความเร่งเนี่ยกลายเป็น10นั่นเอง พอมีแรง F ดึงขึ้นใช่ป่ะ ทิศของสนามไฟฟ้าเนี่ยที่กระทำกับแรง F ดึงขึ้นของประจุบวกเนี่ยจะต้องมีทิศอะไร ถ้าเป็นประจุบวกสนามไฟฟ้าจะทิศตามกับแรง โอเคนะ สนามไฟฟ้าขึ้น ประจุบวกก็จะมีแรงทำขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่าสนามไฟฟ้าต้องมีทิศขึ้น มันจะดึงประจุขึ้นไปเพื่อที่จะหักล้างกับค่า G ทำให้ A เหลือ10เซนติเมตรต่อวินาทีกำลังสอง เราก็จะได้ทิศของสนามไฟฟ้ามาแล้ว ต่อมาหา เขาให้หาอะไร หาขนาด ของสนามไฟฟ้าใช่ไหม เรามีความเร่งด้วย มีมวลด้วย สิ่งที่เราต้องคิดก็คือซิกมา F เท่ากับ ma อีกแล้ว ซิกมา F เท่ากับ ma ซิกมาก็คือผลรวมของแรงทั้งหมด สังเกต มันมี mg ลง แล้ว A มันเคลื่อนที่ลง แสดงว่า A เนี่ยชนะแรง F ใช่ไหม F เท่ากับ QE ด้วย mg เคลื่อนที่ลง A เคลื่อนที่ลง mg ชนะแรง F เพราะฉะนั้นต้องเอา mg ตั้งลบด้วย QE โอเคนะ ซิกมา F mg ตั้งลบด้วย QE เท่ากับ ma ลองย้ายให้มันสวยๆหน่อย m เท่ากับ g ลบ a เท่ากับ QE สมการสวยขึ้นแล้ว m เขาให้มามีมวลเป็น2คูณ10ยกกำลังลบ5 g คือ 10 แล้วก็อันนี้ 0.1 10 เซนก็คือ 0.1 นั่นเอง 0.1 เมตร เท่ากับ Q Q ของวัตถุนี้มีค่า2คูณ10ยกกำลังลบ6แล้วก็คูณกับสนามไฟฟ้า คือสิ่งที่เขาให้หา 2 ฝั่งนี้ตัดกัน โอเคป่ะ 2 ตัดกันได้ 10ยกกำลังลบ6อยู่ข้างล่าง ย้ายมาเป็น 10ยกกำลังลบ6ย้ายขึ้นไปเป็น 10ยกกำลัง6เพราะฉะนั้นตัดกับลบ5ก็เหลือเป็น10 10 ตัวเดียว อันนี้ก็เป็น 10 ลบกับ 0.1 ก็เหลือ 9.9 ใช่ป่ะ 9.9 คูณกับ 10 ก็เป็น 99 เท่ากับ 99 นิวตันต่อคูลอมนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบข้ออะไร มี 99 2 ข้อ สนามไฟฟ้าเราทิศพุ่ง ขึ้นนะ พุ่งขึ้นก็ตอบข้อ 4ตอบข้อ 4 นั่นเอง ต่อไปข้อ 15 ข้อ 15 เขาบอกว่า ทรงกลมตัวนำเล็ก เล็กเล็กเล็กด้วยนะ เล็กๆด้วย 2 ใบ ขนาดเท่ากันมีประจุ บวก9คูณ10ยกกำลังลบ9คูลอม และลบ2คูณ10ยกกำลังลบ9คูลอม เมื่อนำทรงกลมทั้งสองนี้สัมผัสกันนะเอามาสัมผัสกันก่อน แล้วก็แยกออกจากกัน ห่างกัน จุดศูนย์กลางเนี่ยห่างกัน30เซนจงหาแรงระหว่างทรงกลมทั้งสอง ประมาณว่าเขามีทรงกลม2อัน ประจุอันแรกคือบวก9คูณ10ยกกำลังลบ9คูลอมประจุอันที่2ก็ลบ2คูณ10ยกกำลัง ลบ9คูลอม อันนี้ให้เป็นก่อนแล้วกันก่อนสัมผัส ตอนหลัง เอามาสัมผัสกัน เราก็จะมีสูตรอยู่ว่า ซิกมา Q ก่อนเท่ากับซิกมา Q หลังใช่ป่ะ ซิกมา Q ก่อน เท่ากับซิกมา Q หลัง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็น ก่อนตัวแรกมีอะไรบ้าง2อัน9คูณ10ยกกำลัง9กับลบ2คูณ10ยกกำลัง9แล้วก็เอา2นี้มาบวกกันเป็นซิกมา Q 9คูณ10ยกกำลังลบ9บวกด้วย ลบ2คูณ10ยกกำลังลบ9เท่ากับซิกมา Q หลัง คิดเลขดีๆก็จะออกมาเป็น ซิกมา Q หลังเท่ากับ9ลบ2เป็น7คูณ10ยกกำลัง ลบ9คูลอม และอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าทรงกลมเนี่ยขนาดเท่ากันใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นประจุ Q หลังเนี่ยที่ติดกันแล้วแล้วเอามาแยกกันอ่ะก็จะมีประจุแบ่งกันคนละครึ่งโอเคนะ ก็จะมีประจุ Q ให้เป็น Q1 แล้วกัน Q1 ก็เท่ากับ แบ่งคนละครึ่งก็จะเหลือ 3.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ9คูลอม Q2 ก็จะเท่ากับ 3.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ9คูลอม ตอนแยกโอเคนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ 1 2 1 2 อันนี้หลังแยก แยกกันปุ๊บประจุก็จะแบ่งครึ่ง โอเคป่ะครึ่งของ J ก็คือ 3.5 ทีนี้เขาบอกว่าเอา มาวางกัน ห่างกันจากจุดศูนย์กลางเนี่ย30 เซน จงหาแรงระหว่างทรงกลมทั้งสอง แรงเรามีสูตรอยู่ว่า F เท่ากับ KQ 1 Q 2ส่วนด้วย R ยกกำลังสองอันนี้เป็นตัวที่ 1 อันนี้ตัวที่2แทนสูตรเลย K มีค่าเท่ากับ9คูณ10ยกกำลัง9 Q 1ก็มีค่าเท่านี้ Q 2ก็มีค่าเท่านี้เท่ากันใช่ป่ะ ก็เป็น 3.5 คูณด้วย10ยกกำลังลบ9คูณกับ 3.5 คูณด้วย10ยกกำลังลบ9 R คือระยะทางระหว่างประจุ ทรงกลม2อันก็คือ30คูณ10ยกกำลังลบ2เปลี่ยนจากเซนเป็นเมตร ยกกำลัง2ด้วย ลองไปคิดเลขดูดีๆมันจะออกเป็นค่า 12.25 คูณ10ยกกำลังลบ7นิวตันนั่นเอง แต่ยังตอบไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันยังมีบอกว่าเป็นแรงดูดแรงผลักอะไรด้วยใช่ป่ะ ข้อนี้เราตอบ 12.25 ใช่ป่ะมันก็มี2ช้อย 12.25 มาดูตอนหลังใช่ป่ะ ซิกมา Q หลังเนี่ย มันมีผลรวมเป็น7คูณ10ยกกำลังลบ9ใช่ป่ะเป็นบวกใช่ไหม ตอนแรกประจุเนี้ยเป็นลบประจุนี้เป็นบวกพอรวมกันเสร็จปุ๊บประจุรวมมันเป็นบวก พอแบ่งออกมาได้มาเป็นบวก 3.5 กับบวก 3.5 เพราะฉะนั้นประจุ2อันนี้ก็เป็นบวกเหมือนกันใช่ไหม พอเอามาวางห่างกัน มันก็ต้องผลักกันใช่ป่ะ เพราะว่ามันเป็นบวก อันนี้ก็เป็นบวกอันนี้ก็เป็นบวกพอวางเสร็จมันก็ต้องออกแรงผลักกัน โอเคนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะตอบก็คือ ข้อ 3 นั่นเอง โอเค